ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแฟนช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศช่วงค่ำๆ แลงๆ นะครับเนาะ อยู่หอประทับปู่ชีปะขาวครับผมเนาะ เพิ่นสิเลี้ยงปู่นะครับเนาะ เอาเพิ่นจัดการจัดงาน คือสิเลี้ยงปู่นะครับเนาะ ก็มีอหย่างแหน่นะครับ สำหรับอาหารให้ปู่มื้อนี้นะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม ครับเนาะ เอามื้อนี้
ค่ะ
เอฟซีสายบุญเพิ่น
สายบุญค่ะ มหาเฮง
ร่วมมา
ร่วมมานำกันกับแม่ครู
นะครับเนาะ ค่ะ ก็รายชื่อก็ฟังไปนำกันครับ
165 จะอ่าน
ครับผม
อนุโมทนาไปด้วยกันนะคะ
โฮมไปนำกันพี่เด้อพี่น้องเด้อ รายชื่อ
ก็คือร่วมบุญนำแม่ครูแหละค่ะเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม เพิ่นก็จะมาเฮ็ดจังซี่แหละครับ
แม่ครูก็กำลังเลี้ยงปู่อยู่นะคะ ก็ฟังรายชื่อไปนำค่ะพี่น้องเอฟซี
นะครับเนาะ รายชื่อก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีจาก สปป.ลาวนะคะเนาะ คุณละไม ชัยราช คุณกัญญาณัฐ สารฤทธิ์ คุณวิชิต ศรีสมุทร คุณสุธาภา โพลาช คุณสมรโพ คุณสมรผ้าหา คุณประกาย สิริศก คุณสุดใจ งามขำ คุณจารุวรรณ ทีหอคำ คุณทวีโชค สุโภภาส คุณชมพู สารนิน คุณวารี วิแสง คุณทองใบ วิแสง
ครับผม
ผจก.วิชัย เดอริสซี่ คุณประสาท คุณอุษา จุ่มพ้นรัก คุณพิมพิภา สมอหมอก ร้านเสริมสวยน้องแบงค์ ลาบเป็ดอุบล คุณอรไทย เสนาไทย คุณปียาพร ปุรินศักดิ์ คุณกาญจนะ บุรินศักดิ์ คุณเพ็ญศรี คณวาปี คุณประจักษ์ ทุนขุนทศ คุณครูหน้าหน้า คุณครูจินตนา ภูริจันทร์ คุณอมรรัตน์ ปทุมสูตร คุณคำต้อย สะแก้ว คุณมีสุข ชัยลิ้นฟ้า คุณเครือวัน เกตแก้ว พร้อมครอบครัว คุณยุพาพร บุญชิ คุณเพียรแก้วปราณี คุณปกามาศ เฉียบลำ คุณออนอุมา อยู่ยัง คุณนิตยา ไม้เท้าทอง คุณจันทรา แสงกล้า คุณจุรีรัตน์ วงอยู่ คุณชนิดาภา ศรีชัยรา คุณธีรศักดิ์ อ่อนแก้ว คุณลมิดา อ้อยจินดา แม่อรนุช คุณสาวิตรี คุณจันทร์ศรี บุญคำภา คุณเตย ท่านวไล คุณแสงเดือน พาเหนือ คุณบังออน ศรีพาพร คุณอภิญญา เดชอภิรักษ์กมล คุณกาญจนา เจริญทรัพย์อนันต์ คุณทศกร ทองไห้ คุณกมลทิพย์ บุตรโชค คุณมลฤดี มะลาลัย คุณกรวิมล ภาภักดี คุณมนัส เพชร คุณนางคำสมนา คุณสนอง คำภู คุณสนอง คำภู คุณนฤมล สังฆมณี คุณชลินันท์ ลี้พล คุณมณิดา เพชรมณี คุณจินตลา บอขุนทศ คุณทองคำ ป้องบุญจันทร์ คุณพรชัย บัววัฒน์ คุณพรทิพย์ เจริญยิ่ง คุณบังอร หลงฟ้า คุณวิไลทัศนา คุณธิดาวัน คุณประนอม คุณกันวรา วงศ์จำปา คุณโชคอนันต์ คุณวินัย ทิมาท่า คุณพระมหาสุคน เพชรนอก จอ. วิสรุต หวังรวมกลาง คุณวันดี เวียงนนท์ คุณกัญจนัท เวียงนนท์ คุณพรพรรษา เวียงนนท์ คุณสุรีนิภา ศรีดาคำ คุณสุธรรมา สิริโสม คุณประนอม ศินาชัย คุณปฐมพร แบนไพศาล คุณพักรินทร์ สดสิริ คุณสำราญ ประดับศรี คุณอภิญญา ก้อนวงศ์ คุณทิติพร ดอนกลางศรี คุณนภากร คำคนาโค คุณนพรัตน์ คุณยุพา พิกุลหอม คุณย่า สุไล่ผลรัตติยากร คุณสิริรัตน์ คุณเก๋ คุณนันทนา นามกิจรุ่งเรือง คุณสุภารัตน์ คุณจิราภา คุณจินดา วงศ์พันศรี คุณพลอยไพลิน พันศรี คุณรัศมี อุเอโนะ คุณจิ๋วจิ๋ว ชื่อไล่คน คุณลำพูน คุณจินตนา เต็มนา เอฟซีสุราษฎร์ธานี คุณนิคมล่า คุณฤทธิเดช ทวีทรัพย์ คุณธันวา แมวยัง คุณอานุภาพ ปัญญาเสน คุณเสริมทิพย์ สุภาสร คุณอภิญญา เดชอภิรักษ์กมล คุณกิ่งแก้ว ขันติโคตร คุณจุฑารัตน์ โชติรัตน์ คุณปราณี วิสัย คุณประเสริฐ คุณนงเยาว์ คุณสายฝน แซงภูเขียว คุณสุดใจ บัวพา คุณนุช ชัยชนะ คุณกสิน จอดนอก คุณวันคำ จันทร์สว่าง คุณณภัทร ควรตอง คุณควรกอง สองเพ่ง คุณสกล โถบำรุง คุณนงนาถ ไล่คุณกัญญาเนาะค่ะเนาะ คุณรวงทอง คุณรวงทอง แทบธรรม คุณจินตนา ธุลีจันทร์ คู่หน้าหน้าเนาะค่ะเนาะ คุณหัตถา ศรีวลี กองทอง คุณลำไย ทองแสน คุณอำพันธ์ ชัยชมดู มาล่าสุด อันนี้เป็นเสื้อสายบุญบ่เสี่ยเอก
เสื้อสายบุญของเสี่ยเอก ของเจ๊วัน สวยงาม
มาใหม่
มาใหม่เนี่ย แบบใหม่ เป็นข้อวี อันนั้นมันวีบ่ อันข้อกลมเนาะค่ะ
มีทั้งข้อวีทั้งข้อกลม
เออ อันนี้เป็นข้อวีเด้อ นี่เด้อ นี่ข้อวี ครับผม เป็นข้อวี อันนั้นก็นาคราชด้านหลัง เนี่ย แม่ครูคือสิใส่ได้ดอกแขนหนึ่ง
ผู้ใดสนใจก็ทักเพิ่นเข้ามานะครับเด้อ
สีสวยครับ
เสื้อสายบุญมาใหม่เพิ่นบ่เสีย
ครับ สีสวย
เอาไว้หน้าไม้คนนี้
เออ อันนี้ด้านหน้า
สายบุญ เออ เนี่ย อันนี้ข้อกลม อันนี้ข้อวี ข้อกลมและข้อวี ด้านหลังก็สวยเนาะ
ครับผม
สวยงามสีเขียว
มีสองแบบ
ประเทศลายมาใหม่นะครับ เป็นสีใหม่
สีใหม่
สีใหม่
สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักเพิ่นเข้ามาได้ ครับผม เสื้อก็ทักเข้ามา หรือว่าอยากได้เหรียญปู่ฤาษีหลังแตก
ค่ะ
ก็ทักก็ได้ เข้ามาได้ทุกช่องทางคือกัน
ครับผม
ทั้งเสี่ยเอก ทั้งเจ๊วัน
ครับ
ทั้งเจ๊แตงโม
ครับ
เจ๊แตงโมนี่ว่าเปิดช่องใหม่พร้อมกับเสี่ยเอก ไปรายงานตัวด้วยครับ
ครับ
ไปทางนู้น สอดไปสอด
เสี่ยเอก เสี่ยเอกพารวยครับผม
เออ ช่องเสี่ยเอกพารวย
อันนี้คือชัดเจนแล้วบ่เสี่ย
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนเนาะ
ครับ ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ ขึ้นเร็วเลยเดี๋ยวนี้
แล้วก็
ไม่ต้องเว้นวรรค ใส่เลย
อ๋อ ไม่ต้องเว้นวรรค
ครับ เสี่ยเอกพารวย ครับ
เจ๊แตงโม เจ๊แตงโมได้ชื่อช่องแล้วเหรอ
เจ๊แตงโมพารวย
เจ๊แตงโมพารวย
อย่าลืมกดอะไรคะ
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
มีเจ๊แตงโมพารวยเนาะ ชื่อช่องเนาะ
ครับ
มีเจ๊พร้อมนะจ๊ะ
เจ๊ครับ
เจ๊แตงโมพารวยกับเสี่ยเอกพารวย
ครับ
นะครับเนาะ เอากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์
ครับ
กดกระดิ่ง
ครับ
นะครับเนาะ แจ้งเตือน ผู้ใดอยากได้เสื้อสายบุญ
ครับ
ก็สั่งเพิ่นได้ครับผม
ครับผม
เนาะครับเนาะ หรือว่าฤาษีรังแตก
062
ค่ะ
483
จดค่ะพี่น้อง
1250 ครับผม
ค่ะ
ถ้าเจ๊วันก็จะเป็นเบอร์ 061 086 4981 ครับผม
เจ๊แตงโมเหรอ
เจ๊แตงโมก็
ดัง
099
ค่ะ
2040948
ครับผม
ค่ะ
เอาโทรให้ถืกเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ เออ สายพันกันแล้ว เอาโยมเอาไปเลี้ยงได้กันทุกคนนั่นละ เออ เพิ่นก็ส่งนำกันเพื่อนแล้วเนาะครับเนาะ เอาไว้ว่ากันนะครับเนาะ เอารอไปติดตามเทิงหอปู่นำกัน ปู่ได้อาหารเมนูเด็ด ปู่สิทักว่าจังได๋มื้อนี้
ครับ
นะครับเนาะ รอติดตามเหมือนกันครับ
เสื้อก็งามเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปหาปู่ก่อน
ให้ปู่เป่ากัน
จ้ะ จ้ะ
เอาข้างเก็บเลย โคไป
ผมก็รายชื่อก็อ่านไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกผู้ทุกคนคือสิได้ยินเนาะครับเนาะ
ครับ
เลี้ยงปู่เพิ่นก็เลี้ยงแล้ว แต่ว่าบาดนี้ขึ้นมาให้หัว เอามามอบให้ปู่นะครับเนาะ ให้เป็นสักขีพยานพี่น้อง
อันนี้ของเอฟซีเนาะค่ะ
ทั่วถึงกัน
เออ เอฟซีหมดสู่ผู้สู่คนล่ะเนาะค่ะ ทั้งช่องของเจี๊ยบมหาเฮง แล้วก็มีเจ๊แตงโม
เจ๊แตงโม
ครับ
เจ๊แตงโมพารวย
ครับผม
พร้อมทั้งเสี่ยเอกพารวย อันหนึ่งสองผู้ลางคนจะเป็นสองหยัง ผู้ตั้งให้ตั้งชื่อ
โอ้
ผู้ตั้งชื่อหอมหวนเนี่ยก็รันจวนเกียรติ
โอ้ น้องไม่
ชื่อนะ เออ น้องใหม่ไฟแรง อันช่องหมอลำโดยเฉพาะ
โอ้ ช่องหมอลำ ช่องหมอลำ ข้อหมอลำ
หอมหวนรันจวนจิต
หอมหวนรันจวนจิต แต่ลองค้นหามึงเด้อพี่น้อง
มันสะกดบ่เป็นก็สิยากอยู่แล้วเนาะ
ฟังแล้ว ฟังแล้วอย่านอนหลับป๋าเด้อเจ้
นอนหลับป๋า
รันจวนจิต
ถ้าจะรันจวนไรฟังลำลองไปลองมา มันเป็นจังไดเนาะ มันสิหลับแล้วเด้ สิ
ครับผม
ค่ะ ผู้ข้าแม่ครูเนาะ ก็ขอ นี่ล่ะ ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มีบุญร่วมสร้างนำกันเด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเด้อ
สาธุ
เอาได้รับบุญนำกัน ได้รับบุญกุศลนำกัน เอาวันน่ะเป็นรายชื่อเพิ่นก็อ่านให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ตกหล่นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแม่ครู
เออ ตกหล่นก็ได้รับคือเก่า ผู้
รับเก่า คือเรื่องมื้อเช้า แต่ว่ามันช่องน้อยเนาะ มันบ่เห็น เพิ่นบ่เห็นชื่อผม
นั่นล่ะ เพิ่นบ่เห็นช่องน้อย ช่องบ่ทันใหญ่
ไปตลอดครับ
กดไลค์ไว้แล้วจังเสีย
มื้อเช้าลงเทื่อนึงแล้ว
อยากเห็นก็กดไว้ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ ครับ นะครับเนาะ
สิว่าบ่เห็นรายชื่อนะ
นั่นล่ะ หรือว่าผู้ใดต้องการเหรียญปู่หลังแตกก็ติดต่อมาได้ ทางช่องเจี๊ยบมหาเฮง
ครับผม
หรือว่าเจ๊แตงโมพารวย แล้วก็เสี่ยเอกพารวย
ครับ
สวยงามมากเนาะ
นี่ล่ะ อันที่แม่ครูเขียนเนี่ย เรียกมาเขียนให้เบิ่ง
ครับผม
เออ อันนี้มัน
จะได้ขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ได้ขนาดนี้เด้อค่ะเนี่ย นี่นะคะ สิเป็นแบบนี้ เพราะว่าแม่ครูเขาเรียมมาใส่พอดีเลย
ได้แต่เหรียญเนาะครับเนาะ
ค่ะ ได้แต่เหรียญนะคะ
ได้แต่เหรียญ
ขอบบ่ได้
ขอบบ่ได้ เออ สั่งแต่เหรียญ ได้แต่เหรียญนะพี่น้อง
สั่งแต่เหรียญได้ เพราะมันได้หมดเสีย อันนี้ต้องขอปู่
ครับผม
ต้องขอปู่นะคะเด้อ คันผู้ใดสิไปขอบก็สิไปใส่เส้นจังซี่ก็ต้องขอปู่ แต่ว่าเหรียญทางในนี่ต้องบูชาเอา ขอบ่ได้หมดทุกอัน
ครับผม
ครับ
เอา บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะ
ครับผม
ปู่ให้
ครับ
เอาหมดบ่ได้เด้ 499 กำลังไล่ตา มันคือสิมันค่ะ เอา รับเลยนะลูกเด้อ แต่ขันห้ามาคารวะก่อน ว่ามาสิรุดก่อน ว่ามันเมาเราบอก ว่าที่ชอบ ว่าที่ชอบ
มือใหม่อ่อนอยู่ปู่
มีฮอดเนื้อจุ
ครับผม
หวาน หวานคักหวาน เตอะไป บอกนึกออกฮ้อนท้องหวาน หวาน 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 มึง คุณนึง คนนึง คนนึง ป้อนเข้าปาก ว่าที่โทมาเข้าท่า เข้าท่าอีหลี กบกะกบเป็นโตมา เฮี้ยงกันทางรองหรือของโต นอนเฮี้ยงกันอยู่กบไง
ครับ
กบมันเฮี้ยงกันทางรอง อันบ่เฮี้ยงก็มี อันเขาเฮ็ดเป็นตอนก็มี อันเฮี้ยงก็ได้กิน ปาดโธ่ มาหอม ดอกผักกะแยงหุ่นนี่ ใส่ผักกะแยงพอ
ผักกะแยงนำพร้อมบ่ปู่
ใส่ข้าวเหนียวหลายๆ ปาดที่เข้ามาแซ่บ คุยใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ว่ะ อ๋อ เรามาน้ำลายไหลว่ะ พวกเราคนคิดนี่ คิดอยากกินน้ำพอเลย สิไปเฮ็ดกันนะ เฮ็ดหมกโตคูมาเฮ็ดจังไหนหมกโตคูว่าซั่นว่า เอ้า ว่าฮู้จักหันหมกโตคู เอ้า แซ่บของแซ่บเลย มีแต่แนวถืกปากมึง แต่ว่าอันนั้นเขาจะเคยกิน แต่ว่ามาแห้ง
โอ้
แรงดี แรงดีขนาด ปาดที่เขามาแซ่บ มาแซ่บโคตรแซ่บเลย กินเพียวๆ น้ำไม่ต้อง
เออ
ปาดที่เขา ปาดที่เขาว่าเขาท่า
มาเข้าท่าแท้ มื้อนี้วันที่ 20 วันที่ 20 แล้วนะ
วันที่ 20
มื้ออื่นเป็นวันที่ 21 21 ก็คือวันที่ 21 รู้จักบ่ รู้จัก 21 กับ 21 บ่
จ้า
ครับ
อันว่าอึ้งพอตื่นขึ้นมาก็อึ้งได้อยู่ได้กินคือเก่านั่นแหละ ว่าอีกแล้วว่า เออ กินมื้อนี้ก็ยังมื้ออื่น กินมื้ออื่นก็ยังมื้อฮือ จังว่ายากเนาะ เออ ว่าไม่ดักมื้ออื่นน่ะ เอาสิ้นเดือนดีกว่าเนาะ
โอ้
เอาสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
ครับผม
เอาสิ้นเดือน วันนี้พ่อกำลังได้ที่ กำลังได้ที่ วันนี้กำลังได้ที่ ก็จะได้ที่ เออ ผู้ใดสิถวายอีหยังก็เอามา
นั่น
อีนางกองก่อย อีนางกองก่อยเอามาสิ ใครถูกต้องหรือเปล่า พ่อดูก่อน ค่ายว่าถืกแล้ว ค่ายว่าถืก ค่าย ไปน้ำค่ายคือว่าถืก ไทยว่าครบ
ใช้บ่ครบอยู่ตรง
ไทยว่าครบ เอามาใช้ 9 บาท
ต้องใช้ 9 บาท
ใช้ 9 บาท
ใช้ 9 บาท
จังสิครบ ขาดตัว 9 บาท
9 บาท
ขาดตัว 9 บาท เดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่แล้วรวมกันดูสิ รวมกันดูเป็นจักบาท
39
ใส่ 9 บาทเพิ่มอีกเนาะปู่
เก้า
39
ถูกต้อง
โอ้
เอาใส่ให้มันครบสิ เดี๋ยวพ่อตรวจตาดูก่อนเด้อ
ครับ
ตรวจตาดูก่อน หนึ่ง สอง สาม เก้า
โอ้
39
39
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว พอได้เหรียญได้ พอได้เหรียญสิ้นเดือน บ่มีค่างวดเนาะ บ่มีค่างวดเนาะ ว่าเอาลัดคิวแท้ พอว่ามาเอาลัดคิวแท้ 309 มันลัดคิวนะ 309 บาท พ่อก็คือให้ไปแล้ว ค่าบ้าน 350 มันแม่นแบบนี้
ค่าบ้าน 350
เออ ค่าค่ายอันนี้ 309 บาท
309
ว่าค่าค่ายพ่อก็ให้แล้ว อันนี้ค่าค่าย อันนั้นค่าบ้าน 350 ตกลงแล้วว่าซั่น ตกลงไปแล้วดิ ว่าสิได้อยู่ดิ เออ 350 ว่าซั่น พอดีพองามว่าซั่น ได้อยู่ ได้เจ้าดอก ค่ามอเตอร์ไซค์ ค่าจักรยานได้พอ ค่ามอเตอร์ไซค์ ค่าจักรยาน ค่าติปาถะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ อ๋อ จะมันหลายอย่างหลายแนวกันยังว่า ให้แล้วก็บ่แล้ว ให้ 27 บาทแล้วก็บ่แล้ว ก็ยังอยากได้อีกอยู่บ่ ตอนที่อยากได้ก็กินน้ำมะพร้าวสักพักเนาะ เป็นน้ำมะพร้าวรองคอซะก่อนเด้อ อีนางนาคน้อง น้ำมะพร้าวมาเย็นแท้ มาเย็นแข้วสองเล่มแท้ แข้วสองเล่มก็เย็นนอนอยู่เด้อ
ครับ
ก่อนจะกินเขาอ้าปากซะก่อน อ้าปากซะก่อน คันว่าอ้ามาจะกินได้น้ำมะพร้าวแม่นบ่ จ้ะ มีใบนะวงเนาะ โอ้ กินบ่ได้ ต้องอ้าปาก